สวัสดีครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินอีกแล้วนั่นเองครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมวันนี้มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่และชุดที่เข้ามาใหม่นั่นเอง พี่ได้ข่าวมาว่าเป็นชุดเกี่ยวกับทางด้านของอสูรนั่นเองอสูรในรอบนี้จะมาหน้าตายังไง แต่เขาบอกว่าเกี่ยวกับสายฟ้าด้วยนะซึ่ง จะทามินไหม หรือว่าจะยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็ช่วยพี่จินกัน กดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินวินมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ก็มาเป็นมอเตอร์ไซค์เอ้ยวันนี้ก็มาเป็นพี่วิน1วันนะผม
Okay.
ก็เปลี่ยนลุคบ้างนะผมเดี๋ยวน้องๆแบบทำไมพี่ใส่แต่ชุดเดิม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมวันนี้พี่ก็มีงบประมาณ 2,000 เพชรนั่นเองนะผมมาคลิกเข้าไปเลยผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะมีชื่อว่า อสูรฟ้าเรืองแสงนั่นเองนะผมนี่มาพร้อมกับ skin M24 นั่นเองนะผมความเร็วในการเคลื่อนที่บวก1 magazine บวก1ลบความเร็วในการ reload จบเลยนะ ยิ่งเป็น snipe อีก reload ช้าคือจบเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ skin ice wall นั่นเองนี่ ice wall หน้าตาแบบได้อยู่นะ เท่อยู่นะ กิจกรรมอสูรฟ้าก็เข้าตั้งแต่วันที่3มิถุนายนจนถึงวันที่9มิถุนายนนะผมให้น้องๆเข้าไปจับเข้าไปสุ่มกันได้นะผมโอเค คลิกเข้าไปได้เลยนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตาตู้ของน้องก็ประมาณนี้นะผม เนาะมีการชักดาบออกมาด้วยนะ เชด เฮ้ย นี่เป็นแบบเป็นยักษ์นะ อสูรฟ้า เฮ้ย ทำไมแบบ มันดูแบบ กองแก๊ง <laughs> ไม่ใช่กองแก๊งนะผมก็เป็นอสูรนะก็แยกนั้นหมดก็6ชิ้นด้วยกันนะผมชุดของน้องมา
Okay.
เริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยนะผมมาชิ้นแรกของน้องจะเป็นทางด้านของเสื้อนั่นเองเสื้อของน้องก็ประมาณนี้นะ เป็นแบบ อันนี้แบบ ไม่มีลำไส้นะ ขับเคลื่อนด้วยอนุเวทนะผม พี่ก็ดูอนิเมะมากเกินไปครับ แล้วก็ชิ้นที่2นะผมชิ้นที่2ของน้องจะเป็นทางด้านของกางเกงนั่นเองกางเกงก็ประมาณนี้นะผมนี่ไม่มีเอฟเฟกต์นะเป็นชายผ้าเฉยๆแล้วก็ชิ้นที่3จะเป็น skin รองเท้า ก็ไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน แต่ว่าจะมีแบบอันนี้นะ เพิ่มมาให้แล้วก็ชิ้นที่4นะผมชิ้นที่4จะเป็นหน้ากากหรือว่าผ้าปิดปากนั่นเองนะผมประมาณนี้
Okay.
เป็นโอ้โห เหลืองจ้อยเลยนะผม แล้วก็ชิ้นต่อไปนะผมชิ้นต่อไปจะเป็นทรงผมของน้องนั่นเองนี่เป็นทรงผมมัดจุกนะ เฮ้ยได้อยู่นะพี่ก็ชอบนะ พี่ชอบอะไรแปลกๆ ยิ่งแบบทรงผมแปลกๆเนี่ยพี่ยิ่งชอบเลยแล้วก็ทางด้านของชิ้นสุดท้ายนะผมชิ้นสุดท้ายจะเป็น ลายหน้าหรือว่าลาย paint ของหน้านั่นเองนะผมหน้าตาประมาณนี้
Okay.
ก็ประมาณนี้แล้วก็ต่อไปจะเป็น skin ice wall นั่นเองนะผมนี่ประมาณนี้ ice wall มันสวยนะ ice wall ได้วะเฮ้ย ice wall ก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณ 3 จุดนะผมนี่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
Okay.
ก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะผมชิ้นสุดท้ายของน้องจะเป็น skin ปืนนั่นเอง skin ปืนก็ประมาณนี้นะผมนี่เป็น snipe นะ stat ของปืนก็จะเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่บวก1 magazine บวก1ลบความเร็ว reload นั่นเองนะผมก็ลบ1นะเวลาถือก็ประมาณนี้นะผมซึ่งถามว่าพี่ครับมันดีไหมพี่ตอบเลยนะผมว่า ไม่ดีเท่าไหร่นะผมไม่แนะนำนะผมเพราะว่ามัน reload ช้า ยิ่งแบบ snipe มัน ยิ่งแบบ snipe แบบมันโหลดช้าแล้วใช่ปะแล้วก็นี่ไปโหลดช้าอีกจบเลยนะผม ก็ประมาณนี้นะผมไปตู้นี้ก็กติกาเหมือนเคยนะผมโอเคผมไปก็เดี๋ยวเราไปดูว่าตู้นี้ใช้ทั้งหมดกี่เพชรนั่นเองนะผมมาครั้งแรกจะเป็น
Okay.
9 19 49 99 199 349 499 และ 699 นั่นเองนะผมทั้งหมดกี่เพชรกี่บาทเดี๋ยวพี่จะขึ้นราคาไว้ให้นะผมประมาณตรงนี้ โอเคนะผมมาตู้นี้ก็เหมือนเคยนะผมเลือก2สิ่งที่น้องไม่ต้องการนะผมพี่ก็จะเลือกอันนี้ กับ อันนี้แล้วกันนะผม ดีปะ เอาอันไหนดีเอาอันนี้ดีกว่านะผมมา จัดไปครับผมก็ขออนุญาตไล่เกลือนิดนึงนะผม ไปครับผมในประมาณนี้สัก อีกครั้งนึงอะ โอเคครับผมมา น่าจะได้นะ จัดไปครับผมครั้งแรก9เพชรเท่านั้นนะผมว่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห คือแบบถ้าไปยาวคือจบเลยนะเพราะว่า ดูดิมันเรียงเลยอ่ะ เนี่ย1 2 3 4กว่าจะถึงโอ้โห ครั้งที่2ครับผมจัดไปครับผม อีกนิดนึง49ผมจัดไป เฮ้ย ก็น้องคนไหนแบบว่างบน้อยก็ดูเอานะครับผม นะพี่หวังอะไรมากหวังแค่ไอวอลนะจัดไปครับผม99รอบนี้ นี่ไง99รอบนี้ โอ้โห โอ้โห เอาไงดี พี่เก็บเพชรไว้สุ่มไอ้นี้ดีกว่านะ <laughs> ชุดตำนานเนี่ย โอ้โหจบเลยครับผมสำหรับตู้อสูรฟ้าเรืองแสงนั่นเองน้องคนไหนเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับพี่ก็แบบ ถ้าไปต่อแบบ ร้อยทั้งร้อยอ่ะคือเนี่ย ร้อยทั้งร้อยเลยยิ่ง ลงกล่อง skin ปืนให้นอนนะผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมตู้นี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมที่มีชื่อว่าอสูรฟ้าเรืองแสงนั่นเองนะผมก็มีเวลาอีก6วัน8ชั่วโมงนะผมให้น้องๆเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มกันได้นะผมโอเคนะผมน้องคนไหนหมดไปกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วกันนะผม
Okay.
โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมวันนี้น้องคนไหนชอบไหมหรือว่าไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ไปได้นะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกัน ไอเซนไหวสวัสดีครับผม